ฮัลโหลน้องๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพี่ชายนายตำรวจนะครับ วันนี้ ทำคลิปนี้พิเศษเพื่อน้องๆสายอำนวยการทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีก่อนเลยนะครับที่ทั้ง 700 คนเนี่ยได้เข้าสู่รั้วตรแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็คงจะกังวลว่า ฉันจะไปสิงสถิตอยู่ที่ไหนดี ฉันจะไปอยู่ในบชไหนดี ฉันไปทำงานที่ไหนแล้ว ฉันจะอยู่กรุงเทพได้ไหมเนี่ย เงินเดือนไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ วันนี้จะมา ให้คำตอบกับทุกคนเลยนะ ง่ายๆคร่าวๆเลยนะครับ โอ้หน้ามืดจัง ง่ายๆคร่าวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ เพราะพี่เองเนี่ยเคยกังวลแบบนี้มาก่อนเหมือนกันว่า ฉันจะแดกอะไรจนถึงขั้นว่าแบบ วางแผนเลยนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีขนมปังโฮลวีต นะทาด้วยเนยถั่ว แล้วก็โรยด้วยกราโนล่านะครับ อย่างน้อยเนี่ยจนแต่ก็ ไม่จะต้องไม่เสียศักดิ์ศรีคนกินคลีนนะครับ ก็คือ งบประมาณที่พูดเมื่อกี้มันไม่แพงเอาช่างมันเถอะนะนั่นแหละนะครับ แต่อย่างน้อยฉันจะไม่กินมาม่าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยวางแผนถึงขนาดนั้นเลย เพราะว่าคิดว่าต้องอดตายแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับผม มันมีพี่ๆที่ทำงาน มีเจ้านายที่น่ารัก มี ทุกๆคนที่รอ support น้องๆอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่า เขารู้แหละว่า พวกเราเนาะ ต้องไส้แห้งแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำอันดับแรกเลยนะก็คือเวลาที่เราเลือกตำแหน่งอะ อุ้ยเชี่ยหมา โอ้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  หมา หมาแม่งโคตรรบกวนเลย นะครับ อันดับแรกเลยนะ ปัจจัยแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ เรื่องของที่พักครับผม ที่พักเนี่ยควรจะอยู่ใกล้ที่ทำงาน เพราะเราจะประหยัดทรัพยากรที่เรียกว่าเงิน และเวลา ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ย มันมีราคาแพงมากเลยนะ เวลาเนี่ยหลายๆคนมองข้าม หลายๆคนเลือกที่พักถูกๆ แล้วก็เลือกที่จะเดินทางไกล แต่ คุณรู้ไหมว่าเวลาเนี่ย คุณสามารถเอาเวลาตอนนั้นเนี่ยไปทำมาหากินได้ สร้างรายได้เสริมได้ มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ หรือเอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ยได้ คือการที่เราต้องเสียเวลาบนท้องถนนเนี่ย เป็นการเสียทรัพยากร ที่มีค่าของเรามากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรอยู่ที่พักที่ใกล้ที่ทำงาน และที่พักยิ่งถ้าเป็นแฟลตฟรีได้ จะยิ่งดีมาก เพราะว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปเนาะอาจจดไว้นะว่า ให้คำนึงถึงเรื่องที่พัก นะครับ ที่ทำงานของเรามีแฟลตฟรีไหม และ อยู่ใกล้ที่ทำงานหรือเปล่านะครับผม ข้อ2นะครับก็คือ พูดขอย้อนกลับไปที่เรื่องแฟลตก่อนแฟลตฟรีเนี่ยคิดว่าโอกาสมันมีน้อยแต่มันก็มีอยู่น้องก็ต้องไปหาข้อมูลเอาเองเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องของอะไรที่มันอยู่ในที่ทำงานอะไรเขาไม่มาเปิดเผยกันอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจเนาะแล้วหลายคนมาถามเรื่องของ OT เรื่องของเงินรายได้นั่นนู่นนี่นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็น ความลับนะครับผม นะ แล้วก็ประเด็นที่2นะครับก็คือ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟลตแล้วก็เรื่องของที่ทำงานเรื่องของเวลาใช่ไหม ประเด็นที่2ก็คือแนะนำเลยก็คือว่า ยิ่งมาอยู่ชานเมืองยิ่งดีชีวิตที่อยู่แบบ ใจกลางเมืองเนี่ยมันจะแลกมาด้วยการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างที่บอกเนาะ ยิ่งมาอยู่ นอกเมืองยิ่งอยู่บ้านนอกเท่าไหร่อ่ะชีวิตยิ่งดีนะครับ นะก็เหมือนเราที่อยากอยู่ต่างจังหวัดอยากอยู่บ้านนี่แหละนะครับกรุงเทพมันก็จะมีโซนที่แบบ เนี่ยโซนที่พี่อยู่เนี่ยนะฮะอยู่แบบไกลๆจากใจกลางเมืองหน่อย นะครับแต่ก็มีครบทุกอย่างเหมือนกันเพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ <laughs> พอเพื่อนถามว่าทำงานที่ไหนอาจจะไม่ได้ตอบว่าอ๋ออยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะตอบว่าแบบอ๋ออยู่แถวหนองจอกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดูหรูหราแต่ว่า เชื่อเถอะว่าชีวิตมันจะดีกว่านะอันนี้ไม่ได้บอกว่าอยู่ในเมืองไม่ดีนะแต่ว่าที่อยู่มากับตัวเองอะรู้สึกว่ายิ่งอยู่ชานเมืองอะ มันยิ่งดีครับผม นะครับแล้วอยู่ชานเมืองเนี่ยมันสามารถ คือพูดง่ายๆถ้าอยู่ชานเมืองที่ทำงานอยู่ใกล้ที่พักไม่ต้องเดินทางเนี่ย ชีวิตจะดีมากนะครับมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดอะไรไปเยอะมากนะครับแล้วก็ มีเวลาเหลือเฟือนะครับในการที่จะไป สร้างรายได้เพิ่มนะครับผมหลายๆคนเนี่ยมองว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้รายได้จากการทำงานเยอะๆโดยที่ลืมมองไปว่า เรายังมีปัญญาที่จะไปหาเงินเพิ่มได้เช่นกัน นะครับ เนี่ยพี่คิดว่าปัจจัยหลักๆในการเลือกที่ทำงานก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละเพราะที่ทำงานทุกที่ทุกๆที่อะ ทำงานเหมือนกันหมดนะฮะคือทำงานเอกสาร คือไม่ได้หมายความว่าอยู่ กองบินตำรวจแล้วน้องจะได้ไปขับเครื่องบินไม่ใช่นะครับน้องก็ต้องทำงานเอกสารไม่ต่างกันครับผมหน้าที่การงานมันจะคล้ายๆกันครับผมแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ให้เราเนี่ยทำใจว่างๆโล่งๆนะครับและเชื่อว่ามันมีสิ่งดีๆรอเราอยู่อันนี้ให้เราเชื่ออย่างนี้เลยนะว่ามันต้องมีคนใจดีที่รอ support เราอยู่นะครับอย่าไปคิดลบว่าแบบชีวิตกูอยู่ไม่ได้แน่เลยชีวิตล่มสลายแน่เลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า พี่เองเนี่ยปล่อยให้มันเป็น flow ของชีวิตเนาะ พอเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับก็ เชื่อว่าสิ่งดีๆรอเราอยู่ แล้วเราก็ต้องทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งดีๆด้วย คือทำคิดดีทำดีพูดดี อันนี้หลายๆคนเริ่มงงแล้วว่า อันนี้พี่จะชวนไปบวชหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คือจะบอกว่า เมื่อเรา treat กับตัวเองดีแค่ไหน เมื่อเรา treat ตัวเองดี treat กับคนอื่นดี โลกก็จะ treat ดีๆกับเราเช่นกันนะฮะ ตอนที่เข้าไปทำงานวันแรกพี่ก็ ไหว้ยกมือไหว้เลย ขอให้ ไหว้ศาลพระพรหมนะฮะบอกว่าขอให้มีสิ่งดีรอเราอยู่ คนดีๆรอเราอยู่ พี่ๆที่ทำงานน่ารักใจดีแล้วก็รักเรานะนั่นนี่บอกว่าตอนที่ไปทำงานวันแรกก็คือแบบ ก็ทุกๆคนก็น่ารักจริงๆนะครับผม พี่ๆทำงานน่ารักมากนะครับ แล้วก็จากที่เคยคิดว่าจะต้องอดตายแน่เลยนะครับแบบว่าพอไปที่ทำงานตรงนี้ปุ๊บเนี่ย หัวหน้าใจดีมาก หัวหน้าเลี้ยงข้าว หัวหน้าพาไป กิน พาไปโน่นนี่นะครับ พาแบบว่าดูแลดี support ดี มีอยากจะบอกด้วยว่า พี่ๆเขาจะรอ support เราอย่างนี้แหละนะฮะ เพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ เขาก็จะมีแบบ support ดูแลพาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูแลค่าอาหารกลางวันให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเขารู้ว่าเราจนนะฮะ ขอโทษที่หนูจน <laughs> นะครับผม นะครับ นั่นแหละ แล้วก็แบบมีพี่คนนึงเขาก็แบบ พยายามที่จะหาแฟลตให้เราเนี่ยไปอยู่ชั่วคราวก่อนด้วยนะครับ อันนี้พี่เมย์ต้องขอบคุณมาก พี่เมย์เป็นมีบุญคุณกับพี่มากนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support เราอยู่นั่นแหละ ขอให้เราทำตัวน่ารักน่ารัก ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นเด็กที่ดีนะครับ อย่าให้เขาเกลียดอะ ถ้าเขาเกลียดเขาก็ไล่ให้มึงไปนอนถนนน่ะนะครับผม ก็คือ นั่นแหละครับ ประมาณนี้เนาะ อันดับแรกเลยคืออะไรนะ คำนึงถึงที่พัก การเดินทาง แล้วก็ทำงาน ยิ่งนอกเมืองยิ่งดีนะครับ แล้วก็ 4 ก็คือ มีพี่ๆเขารอ support เราแน่นอน จากตอนแรกที่พี่คิดว่าพี่จะต้องแบบ อดอยากปากแห้งแน่เลยแบบว่า อ้วนขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ไม่อดตายแน่นอน ขอให้เราใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ แล้วก็มีปัจจัย 4 อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้มันก็จะช่วย support ให้เราเนี่ย ไม่อดตายในกรุงเทพแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นตำรวจอยู่รอดตลอดจน ทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจและยินดีกับน้องๆทั้ง 700 คนด้วย อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้เป็นแบบว่า จะได้แบบเอาไปนั่งคิดกันเนาะนะฮะอย่ากันซีนเพื่อนนะครับ แบบว่าได้ข้อมูลมาแล้วอย่าแบบว่ายิ่งเผยแพร่เราจะยิ่งได้บุญแล้วก็จะยิ่งได้แบบตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมขอบคุณมากครับ